ถางยูง เราสองคนคงต้องจบกันเพียงเท่านี้ ทำไมล่ะสมปอง ก็เพราะว่านายคอยขัดขวางระหว่างเรากับลิซซี่ไม่ให้ใกล้ชิดแนบเนื้อกันตลอดเวลาเลยไงล่ะ เราจบกันเพียงเท่านี้เถอะ ลาก่อนนะ
และแล้ว <coughs> เอาใหม่และแล้วการเดินทางของสมปองที่ไม่มีถางยูงก็ได้เริ่มต้น ขึ้น
Hey yo, you wanna be my fan? Huh? Who? I am H I V. Hey Joe, I simply man. Yeah. Yeah. ลิซซี่ ฉันเลิกคุยกับถางยูงเพื่อจะได้แนบเนื้อกับแกแล้วนะเว้ย
พูดจริงปะเนี่ย สมปอง แกเลิกคบกับถางยูงเพื่อมาคบกับเพื่อนร้ายๆชั่วๆแบบนี้นะ สมปอง แกฟังเรานะเว้ย เราไม่ได้ต้องการแนบเนื้อกับแก เราแค่อยากมีแกอยู่ด้วย
ลิซซี่
สมปอง
ลิซซี่
สมปอง
ลิซซี่ ขอบคุณเธอมากเลยนะลิซซี่ ตอนนี้ฉันเข้าใจหมดแล้ว
สุดท้ายชีวิตของสมปองก็ขาดถางยูงไม่ได้
ขอบคุณเธอมาก อย่าลืมใช้ถุงยางกันนะครับ
จบละ